วิธีเพิ่มเว็บไซต์ที่เราเข้าบ่อยๆ มาไว้ที่หน้าจอโฮมแบบนี้นะครับอ่ะเมื่อเราเอานิ้วแตะเข้าไปปุ๊บ
อืม
มันจะเข้าไปที่เว็บนั้นทันทีแบบนี้เลย มาดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่เจ้าแอป Safari ก่อนครับผมอ่ะตรงนี้นะครับ ตัวเข้าเว็บกดเข้าไปได้เลย จากนั้นให้เราเข้าไปที่เว็บที่เราต้องการจะทำนะครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างผมจะลองเอาเจ้าเว็บ Apple นะครับอ่ะแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงทางด้านล่างนะ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บนั้นแล้ว มันจะมีตรงกลางครับผมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรชี้ขึ้น ให้เราแตะลงไปได้เลย ในหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาครับจนกว่าจะเจอคำว่าเมนูเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมตรงนี้นะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเครื่องหมายบวกให้เราแตะลงไปชึบ จากนั้นในช่องแรกตรงนี้ให้เพื่อนๆตั้งชื่อได้เลย ว่าต้องการจะให้สื่อถึงอะไรนะครับในตัวอย่างผมจะตั้งชื่อให้มันสื่อถึงเว็บ Apple แค่นี้ แล้วเราก็กดไปที่คำว่าเพิ่มมุมขวามือด้านบน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้เจ้าไอคอนเหมือนแอปขึ้นมาอีกอันนึงตรงนี้นะครับทางด้านล่างเขียนว่า
Okay.
Apple ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เนาะ แล้วเราก็กดจากหน้านี้เข้าไปได้เลย มันก็จะเปิดเว็บนี้ขึ้นมาให้ทันทีเลยครับผม และถ้าเราไม่ต้องการใช้แล้วหรือต้องการเอาออกนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆเอานิ้วแตะค้างไว้ที่เจ้าเว็บนั้นครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ ชึบ แบบนี้ แล้วก็เลือกอันที่เขียนว่าลบที่คั่นหน้าที่เป็นรูปถังขยะ แล้วก็กดลบไปได้เลย เพียงเท่านี้มันก็ออกไปจากหน้าจอเราเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ